นี่นะครับวันชิวๆของพวกเรายามเย็น อันนี้ก็เป็นช่วงเดือนมกรานะครับคือน่าดูครับเปิดประเทศเปิดอะไรนะครับ ต่างชาติบานเลยอันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นของพวกเรานะครับเดินเล่นกันดีกว่า
เข้ามาดูคลิปนี้อะไรก็อย่าเบื่อกันนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศหลังเปิดประเทศช่วงปีใหม่ของเรานะครับในช่วงเดือนมกรา หลังจาก EP เก่าๆที่เราไปทำวัดทำอะไรนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเราไปวัดไปอะไรนักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะครับ เอกลักษณ์ของอยุธยาครับคือรถตุ๊กๆหัวกบนั่นเองครับ
กับเบนซ์ครับ นี่ครับ ช้างครับเอเรฟาน ตอนนี้ครับยุทธหัตถีได้เกิดขึ้นแล้ว
ช้างครับช้าง
อันนี้เรามาเจอ Mercedes Benz พอดีนะครับ เราก็จะไปทำให้รถเขาเป็นรอยกันนะครับเราเล่นเราเล่น
ต้องมาช่วยฟัง ถ้าเกิดเจ้าของคลิปเอ้ยผู้ผิดเจ้าของรถเข้ามาดูก็ขออภัยประทานโทษนะครับผมพูดแค่เพื่อความบันเทิงความฮาเฉยครับเป็นคลิปยามเย็นของพวกเราแล้วก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบของ แถวบึงพระรามแล้วก็เกาะเมืองนะครับว่าคึกคืนแค่ไหนเพราะว่าท่านผู้ชมไปดูเราให้ความรู้ในคลิปเก่าๆนี่ EP เก่าๆจะพบแบบว่า มันเหมือนว่าเราไปกันสองคนนะไปกับตากล้องแล้วก็ผมหนึ่งคนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างที่ทุกคนไม่เคยเห็นเกิดชาตินี้ทุกคนต้องได้เห็นครับนั่นก็คือท้องฟ้าครับ
งามไส้
ถ้าเกิดใครพบใครเจอแบบนี้ก็ ทำตามนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมอยากให้ AYUTTHAYA เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าท่องเที่ยวนะครับในเมื่อนักท่องเที่ยว มากันเยอะแล้วอะไรต่างๆนะครับ save ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็รักษา สุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมอยากให้ประเทศบ้านเราหรือจังหวัดที่ขึ้นเป็นมรดกโลกอย่างนี้ เป็นสิ่งที่น่าแบบว่า รักษาไว้ในความภาพลักษณ์ที่ดี อาจจะหาชมได้ยากอีกแล้วไม่แน่นะแบบว่าถ้าพูดถึงเข้าเดือนกุมภาหรืออะไรอย่างนี้นะ อาจจะเข้าโหมดแบบว่าเงียบเหมือนเดิมก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม เราอาจจะไปลุยวัดต่างๆหรือ EP ต่อไปไปลุยที่ไหน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นว่าเรา ไปถ่ายตามวัดนู้นวันนี้เห็นต่างชาติหรือเห็นคนมาขึ้นช้างถี่ๆอะไรแบบนี้นะครับ หาแทบไม่เจอเลยนะ อันนี้เราก็จะเดินผ่านเส้นตะแลงแกงนะครับในทางนี้เรียกทางตะแลงแกงแล้วก็ เข้าทางคุ้งขุนแผนนะครับแต่เรายังไม่ได้พาไปเที่ยวดูเที่ยวชมบึงคุ้งขุนแผนนะครับ บรรยากาศรอบบึงพระรามนั่นเองยามเย็นของเรา มันดีอย่างนี้นี่เอง ปกติจะมีนักวิ่งมีอะไรเยอะนะครับแต่ช่วงนี้นักวิ่งก็ค่อนข้างน้อยครับนักท่องเที่ยวเยอะ ก็ถูๆถ่ายกันไปครับไปให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ไปเดิน เดี๋ยวเราจะไปทัวร์แถวโซนคุ้มขุนแผนนะครับไม่ได้ไปให้ความรู้นะคือเดินเล่นโอเคครับนี่เป็นยามเย็น ขนาดนี่ก็ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะ ก็ยังมีคนมาเดินเล่นนะครับ อยากกินเส้นหรือเปล่า หรือคุณอยากกินกึ๋น อันนี้อะไรอันนี้อะไรเขาเรียกตัวตู่ป่ะครับ ฮะตัวตู่หรือตัวตุ่นครับ โอ้อ๋อ อ้าวหายไปแล้วครับ มันคือตัวตุ่นหรือตัวตู่ครับ เป็นประยุทธ์ ติดคุกปะเนี่ย ไม่ติดหรอกช่องเราไม่ดัง ไม่ได้โอ้บรรยากาศยามเย็นเลยนะ ปกติเราไม่ค่อยได้มาคุ้นแผนเลยอะ ปกติเราไปลุยตามวัดตามอะไรนะครับ โอ้ยใช้ได้ แกนทัวร์ต่อ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับจากตอนแรกผมเป็นคนพูดนะครับต้องมาเป็นคนถือกล้องแทนแล้วครับเนื่องจากตากล้องนะครับเดินไปเดินมาครับตอนนี้เกิดอาการว่ารองเท้ากัดนะครับ ต้องเดินเท้าเปล่าแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยผ่านแล้วทุกคน เอาสุดยอด เป็นไงครับชิวจริงๆด้วยต้องถอดรองเท้าเดินแล้ว ดีดัสเล่นผมเขาแล้วครับ อันนี้สแตนสมิธด้วยนะครับ อันนี้คือบทเรียนสำคัญนะครับจะซื้อรองเท้าซื้ออะไรก็ ซื้ออย่าซื้อพอดีนะครับซื้อให้เผื่อไซส์นะครับเวลาเดินมากๆเดินมากๆหรือเดินไงก็กัดขึ้นมานี่บรรลัยไส้แน่นอนครับ นี่ครับตัวอย่าง บอกเลยสุดยอดทุกคน โอ้แจ๋ว
อ้าวนี่เจ้าของช่องนะครับโดนอาดิดาสเล่นไปแล้วส่วนผมเมื่อกี้ครับไปเช็ดมาเรียบร้อยแล้วโดนนกขี้ใส่เล่นงานเหมือนกันครับ แม่งเอ้ย <laughs> จะถ่ายคลิปชิวแต่แม่งต้องมีอุปสรรคเยอะ ชิวจริงๆด้วย
ชิวครับชิวครับนี่เดินตีเปล่าแล้วให้แบบย้อนไปเหมือนสมัยก่อนครับทุกคน
อันนี้ก็เหมือนย้อนวันวานนะครับที่สมัยยังมีนักรบอยู่ที่อยุธยานะครับ
อย่า
นี่ครับเท้าเปล่าก็เวลาไปสู้รบไปอะไรกันนะครับนี่ก็เท้าเปล่าครับแต่มีแค่ถุงเท้าคันเฉยๆครับ
ยอดนะบอกเลยยอดคน
<laughs>
เดินเก็บรถด้วย
โอ้
พีเอส นี่ก็เฮ้ยตกใจ
โอ้โหสะดุ้งเฮือกไปที
อันนี้ก็จะเป็นช้างครับ ทุกคนเคยเห็นช้างไหม
ไม่ใช่ช้างเขียวนะครับ
ช้างขวดละ60 บาทครับทุกคน สามารถไปซื้อได้ที่ร้านชั้นนำทั่วไปนะครับ บอกเลยอร่อย ลองถ่ายรูปได้ครับ Take a photo ครับผม
อ้าวนี่นักแสดงใช่ไหม โอ้นึกว่าช้างจะบวกกันซะแล้ว อ้าวตอนนี้ตากล้องก็ หรือเจ้าของช่องนะครับได้ทำการฝืนสังขารตัวเองอีกรอบนึง
ครับเราจะฝืนอีกรอบนึงนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวคอยดูครับถ้าเดินเป็นไงครับ
อ่ะ มันรูแปลงอินทระอาชัด
รักป่ารักเขารักน้ำรักซากุระครับ
นึกถึงตอนเด็กเลยเวลาดูโฆษณานี้นะครับ
ตึงตึงตึงเนี่ยจำได้ป่ะซากุระทุกคน อาหารป่า
ตุ้ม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 แจ๋ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็สามารถมาเที่ยวกันได้
เป็นประเทศญี่ปุ่นเวอร์ชันมีแดดนั่นเองครับ แต่ไม่ใช่แดดธรรมดาแดดแรง
รู้แล้วเราจะพาผมที่อะไร
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับห้ามขึ้นกำแพงนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างที่ดีครับผมไม่อยากจะเตือนเขานะครับ แต่กลัวเขาให้พักยูมาผมซวยเลยจะมีปัญหากันนะดราม่านี่ก็ไม่เอาดีกว่า เราอะไรควรก็ควรนะครับอะไรไม่ควรก็หลีกเลี่ยงได้ก็ดีครับ
อันนี้อยากโดนไฟช็อต
อันนี้อยากโดนไฟช็อตนะวันนี้ครับเป็นการฆ่าตัวตายแบบว่าไม่ต้องกลัวมากเท่าไหร่นะครับ
วัดพระศรีเพชร
ใช่ เดินถ่ายคลิปนี้ได้เล่นเนี่ยเผื่อเนี่ย แม่งลดแคลอรี่ได้เยอะเลยเนี่ย
อย่าลืมนะทุกคน กดไลค์ไปถึงไม่ขอเลยมากขอแค่1,000ไลค์พอไม่ต้อง1,000ไลค์หรอกขอแค่100ไลค์นะแล้วก็ subscribe ให้ได้สัก 1,000 คน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรับรองเราจะมีคลิปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติให้ดูอย่างแน่นอนครับทุกคน ผมสัญญาไปแล้วนะทุกคนต้องสัญญากับผมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จะถึงหรือไม่ถึงก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะช่วยพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ทำหรือยังไงนะครับเราต้องอยู่ที่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าผู้ชมทุกท่านไม่ใจร้ายใจระกำกับพวกเรามากก็ มือของทุกท่านเลื่อนไปกดให้พวกเราสักหน่อยก็ดีครับเป็นเกียรติพระคุณอย่างสูงมากเลยครับผมขอบคุณมากนะครับขอพูดล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผมอันนี้เป็นกรณีรองเท้ากัด
แต่สมิธ
ส่วนผมโชคดีไปผมใส่ Converse ค่อนข้างใหญ่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เบอร์45นั่นเอง
ทุกคนจำคำคมนี้ไว้นะครับทุกความเท่ย่อมมาด้วยความเจ็บปวด ครับบรรยายตรงนี้ไป
โอ้โห ถ้าเกิดบรรยายหมดนี่ก็มันจะเยอะสิแต่เอาตรงหน้าแล้วกันครับที่เราเดินมานี่เข้าเขตวิหาร เขตพระราชวังของอยุธยาครับอันนี้ก็คือที่หน้าเราก็คือ พระที่นั่งจักรวรรดิไทยยนต์นะครับทุกวันนี้ก็เห็นแค่เป็นกองอิฐอะไรต่างๆนะครับหญ้าอะไรขึ้นเราไม่ได้เข้าไปลึกนะครับเพราะเนื่องจากเจ้าของช่องเดินมากก็เดี๋ยวจะแย่นะครับเพราะว่าในเขตพระราชวังค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็จะเดินหมดนี่ก็ใช้เวลาผมว่าอย่างน้อย30 นาทีอะอย่างน้อยนะ
นี่ก็คือตั๋วนะครับที่เราเข้าไปชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ
อันนี้ของปีที่แล้วนะครับ
ก็ยังมีอยู่อีกที่บ้านนะครับ
อันนี้แค่ติดกระเป๋าตังค์ไว้เล็กน้อยครับจริงๆมันมีมากกว่านี้แล้วครับเพราะผมมากันบ่อยกันแค่ไหนนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ผมมาศึกษาหาความรู้แล้วก่อนจะทำคลิปแต่ละคลิปที่ผมวางแผนไว้แต่ อะไรต่างๆเสมอนะครับไม่ใช่ว่าจะทำมั่วซั่วนะครับอันนี้คือทำเพราะว่าเราศึกษาจริงๆนะครับ อันนี้ใครล่ะเนี่ย
อันนี้โรเซ่ครับโรเซ่แบ็คพิงค์
ไม่เคยใช้รูดเลยนะครับไว้ใช้โชว์อย่างเดียว
โชว์อย่างเดียวครับ
รูดไม่ได้ครับกลัวเป็นรอย แล้วมีสไปเดอร์แมนอีกใบหนึ่งไปไหนแล้วล่ะ
สไปเดอร์แมนนะครับ
อันนี้ก็สมัครจาก
นี่ครับ
SF มานะครับ อันนี้ก็รูดไม่เป็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวเป็นรอยครับ
ไม่กล้าใช้ครับไม่กล้าใช้
ของดีมีไว้โชว์ครับไม่ได้มีไว้ใช้
ใช่ถูกต้อง
ใบนี้ก็ได้มาราคา ไม่แพงครับทุกคน800กว่าบาท สายก็ 250
อันนี้หนังทำมาจากอะไรครับ ลูกวัวหรือจิงโจ้หรืออะไรครับ หนังอะไรครับ
หนังนี้นะครับ ได้มาจากพรทับเราเลย
โอ้โหงามใจหนังครับ
<laughs> แล้วก็จะอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับหนังอะไรนะครับ อันนี้ซื้อมาเมื่อกี้พูดเล่นนะครับ ราคา850พูดเล่นนะครับ ราคาจริงๆครับอยู่ที่3,500,000นะครับ
โอ้โหเกิน
หัว
เรื่องไปแล้วครับ อันนี้เจ้าของช่องนอกเรื่องไปไกลแล้วครับ
สายนี่ ทำจาก วัสดุยางที่แบบว่าดีที่สุดในโลกนะครับ คือ
และส่วนผมนี่เป็นโรคประเภทมีสายเหมือนกันสายเสมออย่างเงี้ย
สายเสมอนี่สายเสมอ
สายเสมอ ตื่นสายไม่ยอมไปไหนอะไรเงี้ย
จบเลยครับ
ไปถ่ายคลิปให้ผู้ชมดูได้กันนู่นนะขั้นต่ำก็ต้อง10 โมง 11 โมงเป็นต้นไปครับ
ตัวนี้ครับไปซื้อที่อินเดียนะครับ ได้มาราคา10 ล้านครับทุกคน
แต่จริงๆไม่ใช่แล้วครับฝากอาบังไอ้นี่เงินกู้แถวบ้านซื้อมาให้ครับ
ฝากกันไปซื้อ
แต่อาบังคิดดอกแพงไว้หน่อย
ใช่
คิดกำไรแพงมาก จริง ๆ แม่งไม่เท่าไหร่หรอกอาบังขูดเลือดขูดเนื้อแล้วนะครับ
ใช่เขากะเอารวยเลยทุกคนเขากะเอารวย
บังถ้าเกิดบังเอาผมรวยได้ผมก็เอาเมียบังก็เลย <laughs> งามไส้
ก็จบสำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็พี่ชายผมเองนะครับพิธีกรดำเนินรายการของเรานะครับผม <coughs> ส่วนผมก็
ที่หยุดเนี่ยไม่หยุดเพราะอะไรนะครับเจ้าของช่องเกิดอาการรองเท้ากัดอีกแล้วครับตอนนี้ต้องเบรกแล้วครับไม่ไหวแล้วต้องพักแล้วครับจะเดินให้ไปเที่ยวไหนต่อไม่ไหวแล้วครับ เชิญเจ้าของช่องปิดคลิปตามสะดวกเลยครับตามสไตล์เลยครับ
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับเดี๋ยวพวกเราจะไปพาทัวร์กันที่ไหนไปพาลูกไปปั่นไปหาไปแบบสนุกสนานกันที่ไหนครับอย่าลืมนะครับทุกคนกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ฝรั่งกันครับหรือว่าชาวต่างชาติครับอย่าลืมนะครับทุกคน
แต่ต้องทำตามข้อที่ตกลงไว้
ใช่ ใช่อย่าลืมนะครับมาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โย